Inspirasi Indonesia.
ในปีนี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็กำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ AEC นั่นเองค่ะ ซึ่ง AEC เกิดจากการรวมตัวกันในประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ประเทศไทยของเราสามารถทำการค้าและการลงทุนกับประเทศในอาเซียนได้อย่างเสรีค่ะ
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ มีประเทศหนึ่งในอาเซียนนะคะ ที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ และกำลังเป็นที่จับตามองจากกลุ่มนักลงทุนในอาเซียน และภูมิภาคอื่นๆค่ะ
อันก็เนื่องมาจากจุดเด่นทางด้านภูมิประเทศที่มีความหลากหลาย ทั้งทางด้านทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ป่าไม้ สินแร่ หรือว่าถ่านหิน รวมถึงวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย และจำนวนแรงงานที่อยู่ในระดับสูง แต่มีค่าแรงที่อยู่ในระดับต่ำ
ประเทศที่ว่าครับนั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียครับ จุดเด่นต่างๆ เหล่านี้ทำให้หลายคนมองการไกลว่าเมื่อเปิด AEC เมื่อไหร่ ประเทศอินโดนีเซียก็จะเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นทันที
ประเทศอินโดนีเซีย หรือที่เราเรียกเป็นทางการว่าสาธารณรัฐอินโดนีเซีย เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างข้ามมหาสมุทรอินโดจีน กับทวีปออสเตรเลีย และข้ามมหาสมุทรอินเดีย กับมหาสมุทรแปซิฟิก มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซีย ที่เกาะบอร์เนียว หรือกาลิมันตัง และประเทศติมอร์เลสเต ที่เกาะติมอร์ค่ะ
เมืองหลวงประเทศอินโดนีเซียนั่นก็คือกรุงจาการ์ตา นอกจากนี้คนส่วนมากยังนับถือศาสนาอิสลาม และดอกไม้ประจำชาติที่มีความสวยงามก็คือ ดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะ
นอกจากประเทศอินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วแถมยังมีเศรษฐกิจที่ดี แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยประเทศอินโดนีเซียมีเศรษฐกิจที่ดีไม่แพ้กันก็คือ
สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักและไม่เคยได้ยินชื่อเกาะบาหลี เกาะที่ได้รับความนิยมสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะมีทั้งชายฝั่งทะเล ชายหาด นาข้าว และภูเขาไฟ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สร้างทัศนียภาพที่มีสีสันอันงดงาม และมีความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมฮินดู มากไปกว่านั้น ผู้คนในประเทศยังมีความเป็นกันเองต่อแขกผู้มาเยือนอีกด้วยค่ะ
ฮันแน่ก็หลังจากที่เราไปดูสถานที่สวยๆงามๆของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีความแซ่บและความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คืออาหารนั่นเอง ขอเชิญไปเชิญชมได้เลยครับ
อาหารยอดนิยมของประเทศอินโดนีเซียประกอบไปด้วยพืชผักและธัญพืชหลายชนิด เช่น กาโดกาโด ซึ่งมีความหลากหลายในแต่ละพื้นที่ในสุราบายา เรียกว่ากาโดกาโดสีราม
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับเนื้อหาสาระความรู้ไม่มากก็น้อย และหากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จันทบุรี โบสถ์อาสนวิหาร พระนางมารีปฏิสนธินิรพลและชุมชนริมน้ำค่ะ
Amazement. And ultimately, lots and lots of fun. Discover Jakarta. Wonderful Indonesia.